ดูเจ้าบัญชีกันนะครับ เป็นตัว เอ ที วี เครื่อง สามร้อยห้าสิบ ซีซี V Twin นะฮะ ตัวนี้เป็นรถที่ทั่วโลกนะฮะ เล่นกันเยอะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ฝรั่งจะเล่นเยอะมากนะครับ ตอนนี้ที่อเมริกานะครับ ไปคันหนึ่งหกแสนอัพแล้วนะครับ ตัวนี้ ในไทยมีไม่กี่คันนะฮะ
โอ้โห เสียงแบบนี้จี๊ดมาแล้วสองจังหวะแน่นอน บันชี่ใช่ไหม
คันใหญ่ไปยัง
โอ้โห เสียงหวาน เสียงหวานเจี๊ยบ โอ้โห แน่นอนไปต่อ